สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟังนิทานอีสปสอนใจ ที่ให้แง่คิดดีๆ ในการใช้ชีวิต คืนนี้เราจะฟังนิทานเรื่องห่านกับไข่ทองคำ ชาวนาดีใจที่เห็นไข่ทองคำตะลึงดูเป็นสังขรณ์พูดว่า ภรรยา ดูสิห่านของเราออกไข่ทองคำเราจะรวยแล้ว ภรรยาผู้มีความโลภอย่างไม่สิ้นสุดพูดว่า โอ้โห พระเจ้า แต่ว่าละฟองมันน้อยเกินไป ข้าอยากได้ทองคำทั้งหมดในตัวห่านเดี๋ยวนี้เลยล่ะ ชาวนาก็อายูตามความโลภของภรรยา พูดว่า ใช่ เราไม่ต้องรออีกต่อไป เราผ่าท้องห่านเอาไข่ทองคำทั้งหมดออกมาเถอะ ชาวนาผ่าท้องห่าน แต่กลับไม่พบไข่ทองคำแม้แต่ฟองเดียว ห่านตายไปแล้ว พวกเขาก็ไม่ได้รับไข่ทองคำอีกเลย ชาวนาเสียใจเป็นที่สุด พูดว่า เรานี่ช่างโง่เขลาจริงๆด้วย ความโลภทำให้เราสูญเสียทุกอย่าง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความโลภทำให้คนตาบอด ผู้ที่ต้องการมากเกินไป มักจะสูญเสียสิ่งที่ตัวเองมีไป แล้วกลับมาพบกันใหม่ ในนิทานอีสปตอนต่อไป คืนนี้ขอให้คุณนอนหลับฝันดี สวัสดีค่ะ